ลับลี้แต่ไม่ลี้ลับตอน ปาตานีกับมหาอำนาจตะวันตก ปาตานีมีการค้ากับต่างชาติมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งรัฐในฐานะเมืองท่าและมีความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจอย่างมากด้วยทำเลที่ตั้งและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรเช่นการบูรทองคำและดีบุก ในยุคการค้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปาตานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสินค้าที่มีเครือข่ายการค้ากับประเทศทางตะวันออกคือจีนญี่ปุ่น ทางตะวันตกคืออินเดียอาหรับเครือข่ายการค้าในภูมิภาคได้แก่อยุธยานครศรีธรรมราชและเมืองท่าบริเวณคาบสมุทรมลายูกับบางส่วนของเกาะสุมาตรา ราวคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปดมีพ่อค้าชาวโปรตุเกสเข้ามาทำการค้าในปาตานีถึงสามร้อยคนต่อมาในคศหนึ่งพันหกร้อยเอ็ดเรือลำแรกของดัตช์เดินทางมาที่ปาตานีและตั้งสถานีการค้าเพื่อซื้อสินค้าเช่นพริกไทยการบูรและของป่า พริกไทยเป็นสินค้าสำคัญในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบสองโดยเป็นที่ต้องการของอาหรับยุโรปและจีน โดยมีแหล่งผลิตอยู่ที่อินเดียและขยายการปลูกจากเกาะสุมาตรามาเกดะปัตตานีและปะหังทำให้คาบสมุทรมลายูเป็นทั้งเส้นทางการค้าและแหล่งผลิต การค้าที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดคู่แข่งระหว่างรัฐที่ต้องปรับเปลี่ยนมิตรและศัตรูหลายครั้ง รวมถึงปาตานีด้วย ดัตช์เข้ามาทำการค้าเครื่องเทศในรูปแบบองค์กรทางการค้าคือบริษัท Dutch East India Company หรือ วี โอ ซี โดยสร้างสัมพันธ์กับยะโฮทำลายอิทธิพลของโปรตุเกสที่มะละกากีดกันพ่อค้าอินเดียและอังกฤษดัตช์จึงผูกขาดสินค้าเครื่องเทศรายเดียวในภูมิภาคนี้และจำหน่ายให้แก่ยุโรปทำให้พ่อค้าและเมืองท่าอื่นๆได้รับผลกระทบจากการซื้อถูกขายแพงของ วี โอ ซี ต่อมาดัตช์ต้องการขยายฐานการค้าจึงกระชับความสัมพันธ์กับปาตานีอยุธยาและเมืองท่าอื่นๆซึ่งเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายเนื่องจากสามารถส่งถ่ายสินค้าระหว่างกันได้กระทั่งดัตช์ทำการค้ากับอยุธยาถึงญี่ปุ่นโดยไม่ผ่านปาตานีเมื่อปาตานีเสียผลประโยชน์จึงทำให้เกิดเมืองท่าคู่แข่งและเป็นเหตุให้ปาตานีพยายามแยกตัวเป็นอิสระจากสยาม ช่วงปลายอยุธยาถึงต้นรัตนโกสินทร์มิได้มีเพียงสยามและปาตานีแต่ยังมีดัตช์และอังกฤษตลอดจนเมืองท่าอื่นๆในแหลมมาลายูที่ขยายบทบาทการค้าจากเมืองท่าแลกเปลี่ยนเป็นผู้ผลิตและส่งออกเช่นพริกไทยและดีบุกด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปนี้เป็นเหตุให้ปาตานีเป็นที่หมายปองของรัฐการค้าอื่นไม่เพียงแต่สยามเท่านั้นการกระชับอำนาจของสยามสู่การเกิดสถานะเจ็ดหัวเมืองของปาตานีจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไป